อาจารย์คะ
ครับ
ได้ยินว่ากินแคลเซียมแล้วอะค่ะ มันดูดซึมยากจริงไหมคะ
อืม อืม
แล้วควรจะเลือกตัวไหนดีอะคะ
โอ้คำถามดีมากเลยสุภาพสตรีถามเรื่องแคลเซียมเป็นสิ่งสำคัญ เพราะผู้หญิงเมื่ออยู่ในวัยกลางคนแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยจะลดลง เมื่อลดลงทำให้ดูดซึมแคลเซียมน้อยเป็นโรคกระดูกพรุนเยอะ บวกกับคนรุ่นใหม่กินอาหารแปรรูป หมูแฮมไส้กรอก บวกกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือจะเป็นขนมขบเคี้ยว มันจะมีสารที่ชื่อว่าฟอสเฟตทำให้เราดูดซึมแคลเซียมน้อยลงอีกนั่นแหละ แล้วคราวนี้เราอยากกินแคลเซียม แคลเซียมเพียวๆจะดูดซึมได้ยากรู้ไหมมันต้องบวกกับแมกนีเซียม บวกกับวิตามินดี วิตามินเค มีการผสมกันต่างๆ ถ้าแคลเซียมเฉยๆเนี่ยมันจะดูดซึมยาก แล้วเมื่อเราขาดแคลเซียมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ในร่างกายเราจะมีการเก็บแคลเซียมอยู่สองแห่งหนึ่งในกระดูกสองในไหนรู้ไหม
ในไหนคะ
ในเลือด ในเลือดมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ในเลือดเนี่ยใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำคัญมากเลย เลือดเนี่ยจะทำหน้าที่อะไรไหมฮะมันจะสั่งฮอร์โมนต่างๆ มากมายเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องอัลไซเมอร์ด้วยนะ แคลเซียมในเลือดเนี่ยมันจะสั่งการให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานมากขึ้น นี่ผมมีตารางให้ อย่างนี้เลยทำให้เรามีภูมิต้านทานมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องความดัน เส้นเลือดแข็งตัว เกี่ยวกับเรื่องอัลไซเมอร์ รวมถึงมะเร็งด้วย ในเลือดเนี่ยใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าในเลือดเรามีแคลเซียมไม่พอจากพฤติกรรมของเราเนี่ยเราจะไปดูดแคลเซียมจากกระดูกเป็นโรคกระดูกพรุนด้วย แล้วไม่พอจะสั่งการให้เราเป็นความจำเสื่อม หรือฮอร์โมนลด หรือการเป็นโรคอะไรต่างๆ รวมถึงกล้ามเนื้อ รวมถึงกระดูกกร่อน รวมถึงภูมิต้านทานอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องเลย ซึ่งผลวิจัยออกมาใหม่ ที่ผ่านมาเรารู้ว่ากระดูกคือกระดูก แคลเซียมคือแคลเซียม แต่ตอนนี้ผลวิจัยออกมาใหม่บอกว่าในกระดูกเราอ่ะมันสั่งการให้เราเป็นโรคนั้นโรคนี้ควบคุมโรคต่างๆไม่ให้เราเป็นนี่คือเรื่องสำคัญ ถ้าเราขาดนี่คือเรื่องใหญ่เลย เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าอัลไซเมอร์มาจากแคลเซียมเส้นเลือดแข็งเส้นเลือดกรอบหรือไขมันอุดตันเส้นเลือดเนี่ยมันมาจากแคลเซียมภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันต่อสู้โรคก็มาจากแคลเซียมร่างกายมีคอลลาเจนเด้งดึงเนี่ยหน้าตาเด้งดึงเนี่ยมาจากการสั่งการของแคลเซียมเหมือนกัน กระดูกสั่งการเลยอ่ะเห็นภาพนี้ไหมเห็นกระดูกไหมเนี่ยมันสั่งการหลายอย่างมากเลยเรากินน้ำอัดลมด้วยใช่ไหมไอ้น้ำอัดลมพวกนี้เนี่ยมันมีสารที่ทำให้เราดูดซึมแคลเซียมได้ยาก รู้ไหมว่าปัจจุบันนี้คนขาดแคลเซียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่าเรากินอาหารแปรรูปเยอะแล้วไม่พอเพราะอะไร
กินอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายเหรอคะ
ใช่กินแคลเซียมไม่พอพวกปลาพวกกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยไม่พอรู้ไหมว่าการกินแคลเซียมแล้วจะดูดซึมได้ดีบวกอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
มันจะมีคาโรทีนอยด์คาโรทีนอยด์นี่คืออะไรมันคือพืชเฮ้ยแคลเซียมมันสร้างทำให้เราดูดซึมได้ดีคือมันต้องกินพืชด้วยก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินดีวิตามินเคอะไรต่างๆมันต้อง balance กันกินแค่แคลเซียมเฉยๆมันดูดซึมไม่ได้ไงดูดซึมยากมากเพราะนั้นเรากินอาหารไม่สมดุลคนยุคนี้ขาดแคลเซียมแน่นอนถามว่ากินอะไรที่ดีต่อแคลเซียมต้องกินผักด้วยกินหมูกินเนื้อกินกระดูกด้วยกินนมด้วยต้อง balance กันแต่ทำไมกินเท่าไหร่ไม่ซึมเข้าไปในร่างกายเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าเรากินไม่ balance ไง
แล้วเราจะกินตัวไหนดีคะ ที่มันกินตัวเดียวจบไม่ต้องกินหลายตัวค่ะ มีไหมคะ
ฉลาดนะไอเดียดีมากเลย <laughs> กินตัวเดียวจบแต่บอกไว้ก่อนว่าเวลาเลือกกินอาหารเสริมที่ดีนะฮะกินแคลเซียมเพียวๆอันตรายไงอย่างที่บอกว่ามันดูดซึมเข้าไปกระทันหันต่อมไทรอยด์มันจะบอกว่าอันตรายมันจะตบแคลเซียมให้ตกไปแล้วเมื่อเราขาดแคลเซียมในเลือดมันก็จะไปดูดแคลเซียมในกระดูกอีกต่างหากกินแคลเซียมเพียวๆไม่ควรกินดังนั้นควรจะกินแคลเซียมที่มี balance กันดีๆซึ่งประเทศญี่ปุ่นเขาวิจัยกันมาแล้วเนี่ยวัยกลางคนของสุภาพสตรีและคุณลุงเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแคลเซียมมันสร้างเรื่องความทรงจำอัลไซเมอร์เกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอุดตันสมองเส้นเลือดอุดตันหัวใจเส้นเลือดแข็งต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเลยต้องกินอาหารเสริมกันแล้วรู้ไหมครับมีอาหารเสริมไงผมไปหามาได้แล้วนี่ตัวนี้ครับเพื่อนๆตัวนี้ดูนี่ฮะมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีอยู่เจ็ดอย่างซึ่งต้องมีการผสมกันไม่ใช่ว่ากินแคลเซียมเฉยๆแล้วจะดูดซึมได้ดีนะในนี้มันมีตัวหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยหาในประเทศไทยอาจจะยากหน่อยชื่อซิลิก้าซึ่งซิลิก้าเนี่ยนะครับเป็นผลวิจัยของอเมริกาของญี่ปุ่นซิลิก้ามันเป็นกระจกชนิดหนึ่งแต่ถ้ากินกระจกเนี่ยไม่ดีต่อร่างกายมันอันตรายญี่ปุ่นก็เลยวิจัยเป็นซิลิก้าที่ทำมาจากต้นข้าว ในกระดูกของเราเนี่ยมันจะมีความแข็งยังไม่พอถ้าแข็งเนี่ยมันจะเปราะเคยเห็นไหมกระจกอะตกมันเพ่งมันแตกเลยมันต้องมีความเหนียวเหมือนไม้อะแข็งแล้วก็มันมีความเหนียวไม้ตกพื้นแตกไหมไม่แตกเพราะว่ามันมีความเหนียวของมันเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกระดูกให้มันแข็งด้วยแล้วเหนียวด้วยมันก็คือซิลิก้าที่อยู่ในนี้มันคือตัวที่เหมือนกับว่าถ้าเราจะสร้างตึกต้องมีโครงเหล็กอยู่ด้วยนี่แหละคือตัวนี้แล้วก็มีตัวคาร์บอนอยในร่างกายเราจะมีการผลิตกระดูกแล้วก็จะพังกระดูกเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
ในเลือดเราอะขาดแคลเซียมเมื่อไหร่มันไปเอาแคลเซียมในกระดูกมาใช้ก่อนแล้วพอกระดูกมันถูกใช้มันก็จะมีการเสริมกระดูกขึ้นมาใหม่ใช้แคลเซียมขึ้นมาเสริมอีกดังนั้นเนี่ยมันจะมีพังแล้วก็เสริมแล้วก็พังแล้วก็เสริมแต่ผู้หญิงที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการพังกระดูกเยอะแต่เสริมกระดูกน้อยมันต้องมีแคลเซียมที่จะเสริมกระดูกและยับยั้งไม่ให้การพังกระดูกมากขึ้นมันอยู่ในนี้ถ้าเพื่อนสนใจรายละเอียดนะครับให้ add มาที่ตรงนี้ครับถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับเอาใหม่นะครับถ้าสนใจ add มาที่ตรงนี้เท่านั้นถ้าไม่ add มาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับและอย่าลืม crop จอหรือไม่ก็บอกมาว่าสนใจอาหารเสริมกระดูกเพราะไม่ทักมาไม่บอกมาเราจะไม่เข้าใจว่า add มาเพื่ออะไรนะครับอย่าลืม add มาแล้วทักมาด้วยนะครับ